ที่แตกไปเพื่อให้เกิดการเติมเต็มในส่วนที่เป็นช่องที่หายไปนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตพูดถึงโอเวอร์วิวเรื่องการศึกษา เพราะว่ามันเป็นจุดประเด็นตั้งแต่อดีตนะจากโจทย์ที่ให้คืออดีต ปัจจุบัน และพูดถึงอนาคตของโลกว่า ปัจจัยภายนอกนี่มันจะกระทบถึงระบบการศึกษาของเราอย่างไร แล้วเราจะไปที่ทางไหนนะครับ ขออนุญาตโอเวอร์วิวเรื่องของการศึกษาตั้งแต่แรกว่าเรามีการปฏิรูปการศึกษาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อย่างที่ท่านวิทยากรได้กล่าวไปเมื่อเช้าว่ารัชกาลที่ 5 ได้สร้างโรงเรียนขึ้นมานะครับ ประกอบกับเรื่องตอนนั้นก็คือบูรณาการศึกษา ต่างชาติก็เข้ามาด้วย แล้วก็บุตรหลานพระองค์ก็ต้องศึกษาทั้งไทยและต่างชาติด้วย แล้วก็ในการลูกของชาวบ้านก็ต้องได้เรียนหนังสือด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย การศึกษาเริ่มปฏิวัติคือเริ่มเกิดขึ้นอย่างจริงๆจังๆเป็นรูปแบบตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถ้าเราจะเทียบกับต่างประเทศนะครับ ก็คือขณะนั้นญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เริ่มปฏิรูปการศึกษาแล้วในสมัยรัชกาลที่ 5ในสมัยของกษัตริย์มัตสึฮิโตะนะครับ ที่เราเรียกช่วงนั้นว่าสมัยเมจินะครับ แต่ผมคิดเสมอว่าเอ๊ะไทยกับญี่ปุ่นเริ่มพร้อมกันในรูปในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ณปัจจุบันการศึกษาญี่ปุ่นกับเราแตกต่างกันเช่นไรนะครับ ahead มาประมาณ 200 ปีนะครับทีนี้จากนั้นก็มาสู่รัชกาลที่ 6 เนี่ยก็มีพรบนะครับ เรียกว่าพรบประถมศึกษา 2464 ซึ่งเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเด็กคนไทยทุกคนจะต้องเรียนหนังสือนะครับและจุดนี้ทำให้การศึกษามีความเท่าเทียมมากยิ่งขึ้น และก็จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือในสมัย 2475 ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เพราะว่าใน อุดมคติของนักปฏิวัติขณะนั้นเนี่ยคือ1ใน 6 ก็คือความเท่าเทียมทางการศึกษาเกิดขึ้นเป็น1 ใน 6 ของเหตุผลของการปฏิวัตินะครับเป็น 2475 ต่อจากนั้นในการศึกษาของเราเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ภาวะที่วิวัฒนาการค่อนข้างจะช้าๆเรื่อยมาเดี๋ยวผมจะขอเสนอนำภาพไปสู่เรื่องของการ ศึกษาในช่วงที่มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ที่ชัดเจนก็คือว่าในแผน 1 แผน 2 เนี่ยเราเน้นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญในแผนที่ 2 นั้นเนี่ยในต่างจังหวัดเราเริ่มมีมหาวิทยาลัยเกิดขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลานครินทร์นี่มันหมายความว่าการกระจายสถาบันขั้นสูงไปสู่ภูมิภาคนะครับเป็นเรื่องของการศึกษาทั้งระบบในส่วนรวมนะครับจากนั้นเนี่ยในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 5 เน้นอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาคนนะครับพัฒนาคนและที่สำคัญก็คือแผนที่ 8 นะครับเน้นคนอย่างเป็นองค์รวมนะครับเน้นคนอย่างองค์รวมก็คือเน้นการพัฒนาคนอย่างยั่งยืน